ความรักคือเลือดกรุ๊ปบีครับแฮ่
เออ
ไม่ใช่ฮะ
ร้องยังไงนะ
ต้องได้เหรอครับ
ช็อต feel ไหม
ความรักของผมใช่ไหมครับผมรู้สึกว่าเป็นความเข้าใจซึ่งกันและกัน
อืม
ให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็เหมือนแบบว่าให้พื้นที่ซึ่งกันและกัน
เออ
ครับผมเราก็อย่างที่น้องฟอร์ดพูดก็ใช่เหมือนกันผมก็มองว่าความรักก็คือการให้โดยที่เราไม่หวังสิ่งตอบแทนเหมือนกันครับผมแล้วก็รักที่ดีก็ควรจะรู้จักรักตัวเองก่อนครับ
อืม อืม อุ๊ย เห็นไหม
เขาตอบดีเขาจบสวยเขาบอกว่าความรักคือความเข้าใจกันและกันและสุดท้ายก็คือรักก็คือต้องรักตัวเองจ้า
เออ เออจริง
ความรักสำหรับผมนะครับผม
ครับ
รู้สึกว่าความรักคือความหลากหลาย รักมันมีหลายรูปแบบ มันเป็นได้ทั้งความสุข
อืม
เป็นได้ทั้งความเศร้าในบางครั้ง
อืม
แล้วก็เป็นได้ทั้งความสบายใจ เป็นได้ทั้งแรงผลักดันในชีวิตผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตทุกคนอยู่แล้วเริ่มจากเราเกิดมาเรารักพ่อรักแม่เรา
อืม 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 อืม
โตขึ้นมาเรามีเพื่อนรักเพื่อนรักอะไรอย่างเงี้ยครับผมสุดท้ายแล้วก็ความรักก็คือการเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับผม
ฮะ เออ เห็นไหม
ชอบมากๆเลยค่ะที่น้องบอกว่าความรักมันก็มีหลากหลายรูปแบบ
เออ เออ
อันนี้จริงค่ะเรารัก
อืม
อืม
ได้กี่คนกี่แบบอย่างเงี้ยมันมีเยอะแยะมากมายเลย
คือสมัยนี้คือ open มาก
โอเพน
อืม
อย่าง
สุด
ใช่ครับ
เรื่องซีรีส์ของน้องๆเองถูกไหมก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่ผลักดันเกี่ยวกับเรื่องของความรักเหมือนกัน
ๆใช่ อ่า